เอา เอ๊ะ เอาพี่คอยยังไม่มาบอก
อันนี้ ทันใจมาบ้านครับ เดินเล่นเดินเที่ยวนะครับทุกวัน แต่ว่า ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยนะ กินน้ำนะกินน้ำ ทาง สายยางนะครับกินน้ำทางสายยาง นี่นี่ไอ เด็กหญิงข้าวหอมมาถ่ายคลิปเหมือนกันเหรอ ช่องช่องอะไรคุณอ่ะ
คนนี้
คุณช่องอะไร ช่องอะไร <laughs> ช่องอะไร
เอามาอย่าไป
โอ้ย หายหมดแล้ว
ข้าวหอม หนูอยู่ช่องอะไร
หนูชอบ
ฮะหนูอยู่ช่องอะไร
เดี๋ยวเราฟังเสียงข้าวหอมนะ
ฮะ
โอ๊ย
หนูอยู่ช่องอะไร
ไม่ได้ช่องอะไรหรอก
นี่ไม่ใช่ช่องอะไรหรอกได้ไง
มันใช้ช่องอะไรครับ เนี่ยท่านผู้ชม
พ่อเธอทำไมมันหน้าตาแบบนั้นอ่ะ
อ้าวก็หน้าตามันเป็นยังไงล่ะ มันก็เป็นอย่างนี้เลย
อ่ะ นั่นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ ตามน่ะ เออแต่มันทำไม มันมันขี้ ทำไมมันขี้ขี้เกียจมันแบบนั้นน่ะ
ขี้เกียจดิ มันขี้เกียจอาบน้ำ
แต่ ทำไมมันมันขี้เกียจตาน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันเปลี่ยนเสื้อพ่อไหน
โอ้ยทันใจจะอาบน้ำแล้วท่านผู้ชม
มวยไอ้
ดูนะครับดูนะครับ
ตาบุญ ลุง
โอ้
ตาบุญเลย
เย็นไหมล่ะเย็นไหมล่ะ
เรียกว่า ไม่เย็นค่ะ
ลุง
มันเย็นเลยเหรอ
แต่แต่ว่าไม่เย็นแล้วว่าเห็นได้ เออครู
โอ้โห
ตาบุญทุกคน
คุณตาอาบน้ำแล้วนะคะ
ตักทีนี่น้ำหมดอ่างนะ
นี่ค่ะ
อ่างน้ำก็เล็กโคตร
นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ลุงยาวเขาดีจริงๆ
นี่สวัสดีค่ะอ้าย เออ
ทำไมพูดดังจังเลย
เออมันเปียกอ่ะ
ตา มันเป็นตากล้องแบบไหนเอ้ยเปียกหมดเลย
โอ้ ยพี่รู้จักพี่หมดแล้ว
ตาบุญ
ลงไปลงไปลงไป
ทุกคน
โอ้โหโวยวายแล้วเขา
ยกหูมวย
โอ้โวยวายแล้วท่านผู้ชม
หูซ้ายขวา
โอ้
สวัสดีอ้าย
มี ฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วยโคตรเท่
สวัสดีค่ะวันนี้มามาถ่ายคลิปค่ะ
ลุง
ไม่
เอ
ค่ะคันตานะคะ
อ เก็บจุน
คนมี ตาสนใจนะคะ
เอา
นี่ค่ะรถอีอา
ตักน้ำแล้ว
โอ้อะไรไหนห้องเลยนี่
ตา น้ำแรงมากเลยนะคะนี่
โอ้
ดูค่ะนี่เป็นเลย
เออทำไมพูดดังเดี๋ยวมันชอบ
โอ๊ย
เขา
ดูโฉมหน้านะครับเสียง
อ้า
เสียงที่แว่วมา
อ้า อ้า
สวัสดีค่ะ
อ้าดูดูปีศาจภาพ ดังแล้วนั่นเนี่ยเนี่ย
เออโอเคโอเคโอเค
นี่
โอ้กูถือเท่
นี่แบบ
ให้เขาหอมภาคนะครับผม
ตั้งแต่
ถือกล้องเฉย
ตั้งแต่นอนติดมากำลังนอนขึ้น
ผ้าแบบนี้เลย
ๆแม่นบ่
เอาเก็บชุนสูง
ผ้านี่นะ
ชุนสูงเก็บชุนสูง
ผ้าผ้า
พอยาที่นั่นสามสี่มาเดอร์เอฟซีฝากมา น้ำมันไซใหม่
ผ้าแบบนี้เลยนะคะผ้าแบบนี้
โอ้โห
มีเปียกน้ำมัน
นี่คุณคือนักพากย์หรือว่าบักพากย์ครับ
ไม่ใช่แบบผ้านะคะ
<laughs>
เก็บที่ที่อยู่บ้านนะ
บอย
แต่ว่า
ช่องสร้างอันนั้น
แต่ว่าอันนี้เคย
รถสี่ประตูมาส่ง
แต่ว่ามันไปแบบนี้
ฮะ
รถสี่ประตูมามาส่งนะ
นี่แบบนี้ค่ะตายแล้วค่ะ ถ้าวันนี้เป็นวันอะไร
คุณเป็นนักพากย์หรือว่าบักพากย์ครับ
จะว่าบักภาคเนาะ
<laughs> บักพากย์ น้ำเย็นชื่นใจฮะ
แต่ว่าเป็นแบบนี
กำลังจะแก่สร้างอยู่
้ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ
มาอายุก็มาแก่
ท้องฟ้าเป็นแบบนี้เลย อืมบ้านที่แสงคูณเสร็จแล้วนะคะ
ถูขี้ใครนะถูขี้ใคร
แล้วก็แล้วก็เป็นหลักใหม่ สวัสดีค่ะอย่าเป็น
ตอนนี้เริ่มเราเริ่มรำคาญ
ก็
นักพากย์เราแล้วนะ
ก็เป็นแบบนี้เลย
นักพากย์ข้าวหอมตอนนี้เราเริ่ม
หอมถอย
ลารำคาญแล้ว
เก็บ หอบ ถอยถอยขึ้นถอย
ว้าย ไปไปได้
แล้ว
เออหาปองออก
หนู
โอ้โห
หนูจะลงยังไง เออ
ไปครับไปครับเร็วๆครับ ไปครับไปครับโอ้โหตากล้องครับ ตามติดทุกเหตุการณ์ครับโอ้โห
ตาตาขึ้นแบบกลางนะคะ
อย่าไปใกล้มากนะครับเดี๋ยวกระเด็นนะครับ โอ้โห อย่าไปใกล้ครับอย่าไปใกล้ครับเด็กน้อยครับ
ไม่เป็นแบบนี้นะคะ
โอ้
เอาลงมาสิครับ
หลบหน่อยครับข้าวหอมครับ
ทางไป
ถอยมาครับถอยมาครับโดนเหยียบขี้แตกแน่อันนี้
งานนี้เป็นแบบ
เฮ้ยมาทางนี้
งานแบบทำแบบนี้
โอ้ยอย่าไป เยอะถ้าใจจะมาเอาหญ้าตรงนั้นไงจะเหยียบข้าวหอมไง ตรงนี้ครับ
ทายเชอะ ทายเชอะตรงนั้นนะคะ
นานๆจะมี เอ่อวิดีโอคลิปช้างใหญ่เชือกใหญ่ให้ได้รับชมกันนะท่านผู้ชม อย่าไปใกล้ห่วย โอ้นักเลงอีกอู้ดูดูดู ดูดูนะครับ เห็นสร้างมานั่น
เห็น
โอ้ทายถึงสร้างอยู่ตัวแล้วเนาะ ป้า
ไปตรงนี้เลย
ไปเดี๋ยวนี้เลย
ไปแล้ว
อู้ไล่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 คุณปู่ด้วย
ไล่พ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่ไปแล้ว
ไปด้วย
อืม ไล่ผู้ใหญ่ทัดใจไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปด้วย
เดี๋ยวเราไปช้าๆนะ แสนคูณไปไหมแสนคูณ โอ้ดูดูดู
ไม่ ไม่ไป
ดูแสนคูณ แสนคูณบอกว่าไปด้วย
แต่ว่าไปด้วยไม่ไป
ไปแล้วนะครับ ก็จะไปอยู่ เอ่อตรงนู้นนะฮะหลักประจำ หลักประจำของอ่า พ่อใหญ่ทันใจนะฮะก็จะไปอยู่ตรงนั้นประจำนะฮะ เวลาตกมันก็จะอยู่ข้างนอกโรงนะฮะ เวลาตกมันก็จะอยู่เอ้ยเวลาไม่ตกมันก็อยู่ข้างในโรงโรงช้างนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืม ก็อย่าลืม
ไปนู่นแล้วนะคะ ไปหนีนู่นแล้ว
ก็อย่าลืมอะไร
ไปแล้วไปแล้ว
ลืมอะไร
ไปแล้วไปแล้ว
กดไลค์นะฮะกดไลค์กดแชร์
ไปแล้ว
กดติดตามนะฮะ
ไปแล้ว
อย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเราลงคลิป
ไป เราเป็นแบบนี้นะคะจบคลิปนี้
YouTube จะไม่แจ้งเตือนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับ
ไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบา
บอกว่าจะถ่ายคลิปเอง
ย